มันขุดเขียบขุดมัน ขุดมัน พี่น้องเอ้ย ขุดมัน มันนก พ้อมันน้ำก็เอา มันเด้นี่ มันเด้นี่ มันสิเป็นมันแบบใดนี่
มันอยู่ทางเทิงแหละ โอ้ มันอยู่ทางใต้แล้ว เมื่อยอยู่ทางเทิง
มัน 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 มัน
เออ มันอยู่ทางเทิง เมื่อยอยู่ทางใต้พะนะ
มาบุญ มาลุ้น มาลุ้นพี่น้อง โอ้ย มันสิถึงบ่ล่ะเดี๋ยวนี้ มันคือเมี่ยงแต่ <laughs> มันคือเมี่ยงแต่ฮากไม้แท้น้อเนาะ ตาย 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 ตาย
เอาดีๆ เด้อ ใจเย็น เฮ็ดเอาหัวงาม
โอ้ย จักสิได้หัวซ้ำใดละ เพิ่นนั่ง
โอ้ย เนาะ
เลยดอก
พ่อแม่เพิ่นเลี้ยงเฮามา เพิ่นลำบากส่ำใด ขุดมันสู่ลูกสู่เต้ากินแต่กี้ คือว่าเจ้าของเฒ่าปานนี้ พ่อแม่เฮาเลี้ยงเฮามาพุ้น แต่สมัยบ่ทันมีห้องน้ำพุ้น เออ เพิ่นขุดมันสู่เฮากินแต่กี้ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามา
ใช่เลย เขี้ยมันซ้ายแล้วหัวมันอยู่ซื่อเด้
อยู่หั่นล่ะ มันอยู่ทางใต้ เมื่อยอยู่ทางเทิง
ตาย
ยังได้หัวงามเด้อ
มันเสียแล้วบ่ทันได้
อย่าใจฮ้อน ตั้งสติก่อนดีๆ สติคือปัญญา เออ
โอ้ย บ่เห็นจ่อยหัวมันเสียพี่น้องเอ้ย <laughs> ข้าจะตั้งสติอยู่นี่
ตั้งสติก่อนสตาร์ทนั่นละ ให้มันได้ไปต้มสู่ลูกสู่หลานกิน
บ่เห็นอีหลีดิ
ขุดไปขุดไป เอาใจเย็นสู่เอาขุดมัน อย่าใจร้อน
มันเน่าอยู่บ่ต้น
มันหยังบ่งมหอยเด้ หน่วยนี่ก็เน่า หน่วยนี่ก็เน่า ขุดมันก็สิเน่าอีก เฮ็ดจั่งใดบุ สัง พิจารณาตัวเองเด้อ คันน้ำมันเน่าบัดนี้
ขุดไปก็พ้อมันเน่าก็มีพี่น้อง
โอ้ย มันบ่เน่าดอก สังเกตดีๆ เขี้ยมันงามปานนี้ ให้มันได้งามๆ วิถีชีวิตชาวบ้าน ขุดมันตามดงตามป่า ถึงไป
ท่านได้เห็นหัวอยู่ มันติดตัวอีกเสียบ่ โอ้ ตาย ตาย พ้อตะหางไม้ปกปกแล้ว พุ่น เอา จะไปลงหม่องได้ คันหางไม้หลายปาน ถึงแล้วเด้
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้วก็มาเบิ่งกันนะ เป็นไดหัวมัน
หัวเหลียวขุดซะบักคักบักแน่ มันตั๋วคนก็เป็น
โอ้ มันบ่น้อยดอกซ้ำนี่ โอ้ มันหัวปีกายนี่ก็มีนี่ โอ้ โก้ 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 มัน นี่จังซี่แน่ หัวมัน ก็สมเมื่อยอยู่ตัวนี่แหม หัวใหญ่เติบอยู่ หัวหนึ่งมันน่ะหัวปีกายนี่กินบ่ได้นะ หัวนั่น นี่เอามาเบิ่ง
ถมไว้ก่อน
เอามาสู้กัน ถมเหง้ามันพร้อม
ถมเหง้ามัน
นั่น เออ งามอยู่ งามอยู่
ถมเหง้าไว้เกิน มันสิได้ขุดปีหน้า
เออ ส่ำนี้เด้อ
อันนี้ละ เอา พอแล้ว เมื่อยแล้ว